นั่นน่ะสิเธอรีบๆไปนั่ง
เฮ้ย เล่นไม่ค่อยได้เลยอ่ะวันเนี้ย
ทำไมล่ะ
มันเร็วอ่ะ
แสดงว่าขาดการฝึกฝน
ใครบอกนี่วันหลังก็สอนเลย
ไปซ้อมกับใครมา ฉันมั่งก็ได้
พี่จันยา นี่นี่ชี้ผิด รู้สึกน่าจะแก่นะ
อะไร เธอแหละ
พูดเล่น
แก่ความรู้แก่ความรู้
อืมหัวเราะจะสั้น อืมเห็นป่ะ
นี่เธอว่าฉันอ้วนขึ้นไหม ไม่นะ
นิดหน่อย
อุตส่าห์อยากจะอ้วน
นาง
คือฉันมีเรื่องอยากอยากจะบอกกับเธอหน่อยอ่ะ
เซรีน่า ออกมาที่นี่ อวดดียังไงฮะ เล่นเปียโนระหว่างที่ฉันกำลังสอบเด็กอยู่ ทำไมถึงได้โง่อย่างนี้ฮะ ไม่รู้หรือว่าเป็นการสอบประจำปี
สิ่งที่อยู่ในใจวันนั้น
ในวันนั้น
วันนี้ก็คงอย่างนั้น คงอย่างนั้น
คงอย่างนั้น
อยากจะบอกอย่างไรวันนั้น
ในวันนั้น
วันนี้ก็คงอย่างนั้น คงอย่างนั้น
คงอย่างนั้น หากได้บอกเธอไปวันนั้น วันนี้คงไม่ชอกช้ำ ก็เพราะใจโทษใครเราทำ เพราะฉันเธอจึงจากไป
เธอจากไป
เธอจากไป
ได้แต่บอกกับใจให้จำ
ใจให้จำ
ถ้ารักก็เพียงบอกเธอสักคำ
พูดสักค
หากแม้ใจเธอยังคงมีฉัน จะขอเริ่มกันอีกครั้ง
หากว่าเธอได้รู้ใจฉัน ว่าฉันมีเธอเท่านั้น เธอก็คงไม่ไปจากฉัน ทิ้งฉันรำพันคร่ำครวญให้คร่ำครวญ
ได้แต่บอกกับใจให้จำ